บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยคือทอดบ้านหอมหอม นี่แหละพี่น้องเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไว้ก็ได้ พอได้เบิ่งพอได้แย่ง อันนี้ไก่แจ้พี่น้องแจ้อีหลีเด้นี่เดี๋ยวจะให้เบิ่งไข่มันเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ตัวเด้นี่ยายหนวดจะให้เบิ่งไข่มันเด้อ ยายหนวดจะไปเฮ็ดของขลังอยู่ไข่ไอ้ไก่แจ้นี่ อันนี้ยายหนวดก็สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์น้ำพอได้คน คนใหม่มากก็สิให้เพิ่นเลี้ยงต่อ อันนี้ยายหนวดเอากล้วยมาให้เป็ดกิน มึงบักสีหมอกพี่น้องบักสีหมอก เย้สีหมอก เว้ย อ้า ยังเว้ยอ่ะ พูดน่ะ เนาะอุ้ยไอ้นี่อ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะตั้งแต่ติดผงชูรสยายหนวดนี่เนาะ <laughs> เบิ่งพี่น้องเบิ่งไก่ คู่คู่ที่เจ็ดนี่พี่น้องโอ้แตกสวดๆไก่คู่ที่เจ็ด จากสองตัวเนี่ยนี่พี่น้องจากสองตัวเดี๋ยวนี้ประมาณจะเกือบเศร้าแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็ดยายหนวดอันนี้เป็ดอ่า คอก ที่ว่านั่นละคอกสองคอกสามนั่นละแต่ว่ายายหนวดมาเอามาไว้ทางนอกเพราะว่าเอาไว้ทางในเป็ดตัวใหญ่เขาสิแหบตายเนาะ อันนี้กล้วยยายหนวดไปตัดกล้วยมื้อนี้ยายหนวดตัดกล้วยสองรถ แต่ว่ากล้วยมันแตกมันสุกมันหยังจังซี่มันบ่งามยายหนวดก็เอามาให้เป็ดกิน นี่ละหม่องนอนไอ้ เป็ดยายหนวดละนี่ก็ได้ เบิ่งพี่น้องเบิ่งพระอาทิตย์ยามแลง โอ้ยคือฮอดบ้านหอมหอมเด้เนาะ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคือเก่าหั่นล่ะยายหนวดมื้อนี้ก็ได้ มากับคู่ที่เจ็ดคือเก่ามื้อนี้ค่ำแล้ว มื้อนี้ก็วันที่สิบแปด สิบเก้าแล้วเด้เนาะ
ยี่สิบเก้าแล้ว
สิบเก้าบ่เหรอเนาะเออเอาคู่เปิดหม้อซะเฮา
ยี่สิบเก้า เอ๊ะ
โอ
โอ้
ย
้
เอาแบบทวนๆเลยเนาะโอ
กำถือข้างมันคักเท่าวะ
้นี่แหละนี่แหละนี่แหละพี่น้องนี่ กินข้าวแลงพี่น้องค่ำแล้วล่ะ ค่ำมามื้อนี้โอ้ยเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ผักมาเป็นธง มื้อนี้ผักก็ได้มา อันนี้ก็บักเขือพี่น้องเบิ่งหน่วยใหญ่บ่พี่น้อง
กำลังงาม
จากสวนใหญ่หนวดเลยนี่นี่พี่น้องเบิ่งนี่โอ้ยอุดมสมบูรณ์มื้อนี้ จากใหญ่หนวดบ่เคยกินผักก็กินเป็นเด้อบาดนี่ <laughs> โอ้ย
กำลังงามมันกำลังงาม
อืม มาพี่น้องกินข้าวนำกันบาดนี่
กำลังสิเข้าหนาว
เออกำลังสิเข้าหนาวแล้วเนาะครู่เนาะบัดนี้เนาะ อันนี้ก็เอออันนั้นอืมไป
กำลังสิเข้าหนาว
อืม มื้อนี้ก็มีลาบเป็ดพี่น้องลาบเป็ดอืม อันนี้ลาบเป็ดพี่น้องนี่ลาบเป็ดอันนี้สีผสมอาหารเด้อจ้า อันนี้ลาบเป็ดมื้อนี้ มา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 แซ่บๆนัวๆนำกัน อันนี้แม่นไอ้อันนี้ก็นี่คู่ปลาหางนกยุงเนาะนี่เนาะ
ปลาหางนกยูง
อันนี้ปลาหางนกยุงนี่พี่น้องนี่ปลาหางนกยุง
แต่จับบ่ทันดึงได้แต่หางมัน
<laughs>
หัวมันหลุด
บ่
ไปขึ้นโอ
เออเอาเอาเอานี่นี่เอาจ่อๆรถนี่อืมน้ำกันจ่อๆมาพี่น้องกินข้าวมานี่โอ้ยกินกันแซ่บๆเออผักงามขนาดโอ้ถึงถึงบ่ละโค
้ ถึงอยู่
ยาวอยู่เนาะ อืม
โอ้หอนมือว่าแบบถึงอายเมื่อกี้นี่
เออ เปิดแต่ฮ้อนพอดีก็ยังว่า มาสดเอาโลละนี่ก็ได้ อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ อันนี้ก็บักพริกนี่พี่น้องเนี่ยหน่วยมันเผ็ดหน่วยมันบ่เผ็ดเดี๋ยวสิให้คู่อยู่ <laughs> อืม เป็น ผักที่ปลูกจากสวนเองว่าซั่นเข้าไปเนาะพี่น้อง นี่แหละก็พอได้กินข้าวแลงข้าวเลื่องไป นี่พี่น้องกรอบดีดีนี่พี่น้อง
พ่อปุ๋ยพ่อน้ำพักบ้าน
อืม เบิ่งหน่วยบักเขือพี่น้องอืมเหลืองตุ่มเลย
มันตึงงามดี
อืม อันนี้ก็ สะระแหน่อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็โหระพา โอ้งามเนาะผัก งาม คุยเขาดีดีนะคู่เนาะ
อืม
เอาแบบบุฟเฟ่เลยพี่น้องมื้อนี้ กินกับคู่สองคนหั่นละมื้อนี้เพราะว่า ใจก็ อยากห้องพี่ห้องน้องอยู่แต่ว่าทั้งเพิ่นก็เลิกงานมาเมื่อยสนะ เพราะว่าช่วงนี้มันหนางานเนาะ น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกาธันวาพุ่นละเขาจะได้งานผ่อนแหน่จักหน่อย ช่วงนี้หนางานกับผู้ใดก็บ่ค่อยว่างละ
เกือบสิเลิกก็เมื่อยแอแลพุ่น
เออโซที่เลิกก็เมื่อยแล้วสนะ โอ้ คักคักคัก มันต้องกินร้อนช้อนกลางเนาะ เดี๋ยวยายหนวดจะไปฉีดเข็มสามเด้อนี่ ไว้ไว้นี่แหละเราเล่า กลางเดือนตุลา อืม บักเขือ จะกินบ่เป็นก็กินเป็นแล้วบัดเนี่ย เพราะว่าอย่างเตี้ย ยายหนวดอยู่เมืองไทยยายหนวดเลือกผักกินนะ แต่มาอยู่นี่ จำเป็นต้องกิน คือว่าเฮาพัฒนาตัวเฮาให้มันเป็น ให้มันสมดุลกับ ภูมิประเทศเขาและก็การเป็นอยู่แต่นาเนาะ โอ้คักอยู่ในเราคู่เนาะ
เข้าท่าอยู่
อืมขอใช่อยู่
มือปืน
อืม สดเอาโลดเด้อคู่เด้อหั่น นำเลย ผักปลูกเองพี่น้อง บ่ต้องห่วงว่าสิมีสารพิษ มีแต่เจ้าของนั่นแหละสิเป็นพิษ <laughs> โอ้คักคักคักแซ่บ นี่พี่น้องสดร้อนๆนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ไอหุ่นๆจังซี่เลย กินแบบบุฟเฟ่ต์มื้อนี้ต้มเป็ด ขอประทานอภัยเด้อบ่ได้ฮ้องพี่ฮ้องน้องเพราะว่า ต่างคนต่างเฮ็ดงานมามันเมื่อยมันดึกแล้วเพิ่นก็อยากพักอยากผ่อนเนาะ อืม อืมเอาเว้ยอืม
บ่ให้มันจักเทื่ออะไรมันทำท่ากล้าติดคอพู้น
<laughs>
ไอใส่เลยล่ะ
อืม ป้อมคำใหญ่ๆก่อนพี่น้อง
กินผักหลายๆตัวใหญ่คือช้าง
อืม แม่น <laughs>
ช้างมันกินแต่ผักมันตัวใหญ่เด้ช้าง
โอ้ฮ้อนดีฮ้อนดีเนาะครูเนาะ
เดือดบุบๆ
นี่ล่ะพี่น้องชีวิตในต่างประเทศ กินหยังก็ต้องกิน ถามว่าขึ้นฮอดบ้านบ่ขึ้นฮอดอยู่นี่เนาะครูเนาะขึ้นฮอดซุผู้ซุคนเด้เนาะ
โอ้ บ่ว่าผู้ใดดอก
อืม ผู้ใดบ่ได้มาอยู่ต่างประเทศ เพิ่นบ่มี ความรู้สึกแบบ ไทข่อยดอกเนาะคันสิว่าไปเนาะ
กินหยังก็บ่แซ่บคือกินอยู่บ้านเราแหล
แม้่น
ว บ้านเรากินแจ่วกินหยังก็แซ่บเดะ
อืม เอาปลาแดกบองไปไปหากินอยู่ไร่อยู่นาก็ได้เนาะว่านปูว่านปลากินก็ได้เด้เนาะ แต่มาอยู่นี่คือว่าต้องกดดันเจ้าของ อันใด กินตามภูมิประเทศเขา สนะก็สิว่านี่ก็ได้ กระเทียมพี่น้องกระเทียม เนี่ย อันนี้พริกน้อยมันเผ็ดเนี่ยหนวดกินบ่ให้คู่ที่ชิดกิน <laughs> อุ้ยอ้ายไปนั่งพุ่นอุ้ยอ้ายเร็ว อืม อืม นี่พี่น้อง ผักกาดแก้ว เลี้ยงไว้แต่ละเป็ดก็ได้คู่ที่เจ็ดแล้วก็เลี้ยงไก่ นะ พอได้เบิ่งได้แย่งไปพอบ่ได้ขึ้นฮอดบ้านเนาะคู่เนาะ
บ่ได้คลายเหงา
อืม พอได้ไข่เหงาอยู่ตื่นเช้ามาเว้าซื่อ ตีหนึ่งตีสองเที่ยงคืนนี่ไก่ขันขึ้นมานี่ฮู้เวลาเลยเด้ ยายหนวดกับคู่ที่เจ็ดเนี่ย แต่ว่ายอมรับคู่ที่เจ็ด ป้าติโตเราตื่นนี่ตีสี่ซุมื้อ ตีสี่ตีสี่เอ่อตีสี่ครึ่งนี่เราตื่นแล้ว ยายหนวดตีห้าครึ่งพุ่นน่ะ แต่คันสิเว้าไปอีหลีก็นอนบ่หลับดอกเนาะครูเนาะ
ได้หูเมื่อมาแล้วนะ
อืมมันนอนบ่หลับ คือจังยายหนวดตื่นตีสอง
คันนอนแล้วก็มีแต่เตลิดละบาดเดียว
เออ คือจังยายหนวดตื่นตีสองนี่ยายหนวดนอนบ่หลับเลยเด้ ก็คือพลิกซ้ายพลิกขวาอิหยังก็แล้วแต่ จนนอนตีห้าแกล้งโคโลเอาซื่อๆยกเว้นบางคืนหลับลึกเด้อคือว่าเมื่อยแห้งจะนะ มาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันกินปั้นข้าวเหนียวนำกันนี่ล่ะลูกอีสานบ่ถิ่มบ่ปาเด้อนี่กระติบข้าวเนี่ย จะไปอยู่ประเทศใดเมืองใดคือกัน ลูกอีสานของแท้เฮานี่บ่ถิ่มกระติบข้าว การอยู่การกินก็เป็นแบบอีสานคือเก่า อืม อืม เบิ่งข้าวเหนียวติดมือพี่น้อง
นี่แหละเขาจะว่าข้าวเหนียว
เขาเรียกว่าข้าวเหนียวนะคู่เนาะ
คันบ่ติดเขาบ่เชื่อเด้
อืม เหนียวคักเนี่ยไปติดจักรจันทร์นี่คักโพดเนี่ยเนาะคู่
มันเกือบ
อืม
จกกันมาคำใหญ่ๆปั้นสองบาทบ่เหลือพอคำ
อืม อืม
เต็มอยู่มือ
อืม ว่าซั่นว่าสิพี่น้องบ่อยากอวดได้เนี่ยเพี่ หน่วยบักเขือน่ะ บ่เอ้ยเนาะคู่เนาะ เพี่ เอ้ย ได้สองหน่วยนี่เว้าเสือเฮ็ดซุปบักเขือนี่แล้วคาบแรงไปเลย สิบ่แม่นเกือบสองทุ่มแล้วบ่นี่ฮะคู่เนาะ ทุ่มกว่าแล้วเด้เนาะ
กลัวนี่แหละ
อืม ทุ่มกว่าแล้ว
มันเหมือนเลย
มาเด้อบ่าวน้องบัวบ่าวน้องไข่บ่าวสกล เชฟต้นมาเด้อ กินข้าวแลงนำกันพี่น้องสุผู้สุคนคือกันเด้อ เบิดคู่เหลือแต่พันลง <laughs> โอ้ลองข้อดีเนาะคู่เนาะ
เนื้อ
อืม
ลองกับจนสุกพุ่นแล้ว
อืม อย่าบอกนะว่ามืออื่นอยากบวมอ่ะ <laughs> อืม โอ้ยยังบ่ได้ถามคู่อยู่ว่าเป็นหยังเล่าเขาจึงล่าออกกันคู่ที่เจ็ดเล่าก็ได้ โอ้ฮ้อนคอดี ฮ้อนดีฮ้อนดี โอ้เหนียวอีหลีเนาะสมชื่อว่าข้าวเหนียวเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ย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 
เดี๋ยวเหนียวสิปั่นกี้หน่อย
เนาะปั้นข้าวกี้ท่าไข่เฮาเนาะ
อืม
เดือนหน้าก็สิบ่แม่นแล้ววะข้าวหนาวแล้วเด้เต็มตัวแล้วเด้เนาะ อืม คู่ที่เจ็ดเราไปนั่งแอร์บ่ได้ เราไปสอนนักเรียนก็ได้ เราว่าเราหนาว แต่มาอยู่ห้องนี่ก็แอร์เย็นๆเราบ่ค่อยเปิดได้พี่น้องเราเปิดเทื่อละ สองสาม นาที
เอาพอเสียงมันซื่อ
ฟังเสียงมันได้ซื่อว่าจั่นแล้วว่า <laughs> อืม เอาพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้อกับยายหนวดกับคู่ที่เจ็ด เดี๋ยวนี้ก็อยู่ประเทศอิสราเอลคือเก่าหั่นละบ่ได้ไปกวงไปไกลละ อีกสองปียายหนวดกับคู่ที่เจ็ด กลับเมืองไทยเฮาละบาดนี้ เพราะว่าตอนนี้ก็สามปีปลายแล้วเนาะคู่เนาะ
ๆอืม
สามปีปลายแล้วคู่ที่เจ็ดเราก็ สร้างฐานะสร้างโตมี รถฟอร์ดราคาล้านล้านสี่ล้านสี่หมื่นบ่ฮะคู่ฮะ แม่นเนาะ
อืม
เราก็มี
นี่ดอกบ่แม่นหยังดอกนี่
<laughs> หนีวะ
นี่ <laughs>
<laughs> แล้วก็ฟาร์มไก่แล้วก็ ห่วยเราลงทุนไปบ่แม่นเจ็ดแปดหมื่นเนี่ยแปดหมื่นละมีละเราก็ได้ นี่แหละพี่น้องก็อยากฝาก อยากฝากอยากฝังแน่หลังคน เขาโพสต์ลงมากในกลุ่มที่ไอซี่ก็ตามหาผัวตามหาผู้นั้นผู้นี้ก็โอ้ย ติดต่อบ่ได้เก้าเดือนแปดเดือนเพราะว่า พิจารณาเจ้าของเนี่ยเด้อ โทรคุยกับลูกกับเมียเด้อก็ฝากเด้อเนาะ คันสิเว้าหลายใหญ่ห้างปฏิว่าเอ้ามึงญาติไฟได้ทางข่อยอีกพันว่าเขาสิว่าจังซี่เอาเนาะอันนี้ก็คือว่าใหญ่หนวดฝาก เพราะว่าก่อนสิมาเขาก็ เว้าซื้อเขาฝากความหวังกับเฮาหั่นละ ก็อยากมีนั่นมีนี่ บ่นว่ามีนี่เด้ออยากมีนั่นมีนี่ก็คือว่าอยากมีรถมีล่ามีเฮือนมีซ่านมีบ้านมีซอง เป็นของเจ้าของอิหยังไปจังสั้นนะเขาก็ฝากความหวังมา คันบ่สั้นเขาก็บ่ไปกู้หนี้ยืมสินมาให้ดอก มาแล้วก็เฮ็ดตู่ให้มันดีเด้อพิจารณาเจ้าของเอาเด้ พิจารณาเอาเนาะคันสิว่าไปแล้วก็ได้ยายหนวดก็บ่เว้าหลายอย่าห่างละเขาสิด่าเมียพอเอา <laughs> เนาะคู่เนาะโอ้มันสิเว้าอะไรกันยากเนาะ อืม คือว่าละพี่น้องมาอยู่ต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศ หนึ่งต้องอดต้องทน สารพัดละ เดี๋ยวเมื่อหนาสิเอาตาอูอยู่ขนานลงบ่ม เสียเรามานั่งกินข้าวน้ำอยู่พี่ละเด้อสำหรับ เอฟ ซี ที่ติดตาม ถามข่าวตาอูก็ได้อืม ยายหนวดห้องแกอันพญาใหญ่ <laughs> เอามาพี่น้องสวัสดีมีแห้งสมบูรณ์ทุกคนกินข้าวน้ำกันแซ่บๆเด้อพี่น้องสวัสดีครับ